สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญพิภาย่านวารี โรงเรียนรัษฎา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมา อันชาติใดไร้สันติ สุขสงบ ต้องมัวรบ รานรอนหาผลไม่ ณชาตินั้นนรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบ อริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะ สง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา อันชาติใด ไร้ช่าง ชำนาญศิลป์ เหมือนนาริน ไร้ชมบรรลมสง่า ใครใครเห็น ไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ย ให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทา ทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราญ แม้ผู้ใด ไม่นิยม ชมสิ่งงาม เมื่ อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใดจะสมาน ซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนั้นสำคัญ อันวิเศษ ทุกประเทศนานา ทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรม นั้นทั่วไป ศรีวิไล วิลาสดี เป็นศรีเมือง